กอล์ฟอาชีพสตรีไทย LPGA ทัวร์ 2021 แมตช์เปิดฤดูกาลที่จังหวัดกาญจนบุรี แข่งขันเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยแชมป์ตกเป็นของพัชรจุฑาคงกระพันธ์ การแข่งขันกอล์ฟอาชีพสตรีไทย LPGA ทัวร์ 2021 รายการ SAT NSDF ไทย LPGA Championship แมตช์เปิดฤดูกาล 2021 ชิงเงินรางวัลรวม 1.2 ล้านบาท ที่สนามกลางปีกอล์ฟคลับอำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี จัดแข่งขันภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่เข้มงวด ปรากฏว่าพัชรจุฑาคงกระพันธ์อดีตนักกอล์ฟที่เคยไปเล่นใน LPGA ทัวร์ที่นำห่างถึง 5 สโตรก วันสุดท้ายเล่นแบบประคองตัวทำเพิ่ม 1 อันเดอร์พาร์ 71 จาก 3 เบอร์ดี้เสีย 2 โบกี้ สกอร์รวม 11 อันเดอร์พาร์ 205 ดีพอที่จะคว้าแชมป์ไปครอง พร้อมกับรับเงินรางวัล 156,000 บาท ส่วนณัฐกิตตาวงศ์ทวีลาภนักกอล์ฟสมัครเล่นที่วันสุดท้ายผลงานยอดเยี่ยมทำเพิ่มถึง 6 อันเดอร์พาร์ 66 จาก 7 เบอร์ดี้เสีย 1 โบกี้ สกอร์รวม 10 อันเดอร์พาร์ 206 ได้อันดับที่ 2 รับรางวัลนักกอล์ฟสมัครเล่นที่ทำผลงานดีที่สุดในทัวร์นาเมนต์ ขณะที่อันดับ 3 ชากันสิมคำบอลอดีตนักกอล์ฟสมัครเล่นทีมชาติไทยทำเพิ่ม 4 อันเดอร์พาร์ 68 สกอร์รวม 8 อันเดอร์พาร์ 208 รับเงินรางวัล 86,000 บาท อันดับ 4 ร่วมมี 2 คนได้แก่ตรีฉัตรจีนกับ และวัสวรรณสังขพงศ์สกอร์ 7 อันเดอร์พาร์ 209 รับเงินรางวัลคนละ 61,500 บาท
ยินดีมากครับแล้วก็รู้สึกดีใจมากที่สามารถทำได้สำเร็จลุล่วงนะครับแล้วก็ฝ่าฟันมานานนะฮะกว่าจะได้มาทำการแข่งในวันนี้นะครับก็ทุกอย่างเรียบร้อยดีแล้วก็สมบูรณ์แบบครับ
สำหรับกอล์ฟอาชีพสตรีไทย LPGA ทัวร์รายการต่อไปจะย้ายจากสนามกอล์ฟกบินบุรีสปอร์ตคลับจังหวัดปราจีนบุรี ไปแข่งขันกันที่สนามนาราฮิลกอล์ฟรีสอร์ทแอนด์คันทรีคลับจังหวัดลพบุรี ในระหว่างวันที่ 14-16 กรกฎาคมนี้ นิวัฒน์ สุริยะถ่ายภาพเจษฎาเถื่อนเฉย รายงานจากจังหวัดกาญจนบุรี